โอ้สายไฟมากเดี๋ยวพี่นำดีกว่าเดี๋ยวผมไป
เขาจะบูรณะใหม่นะนี่
อืม
พวกกรมศิลป์เขามาดูไว้หมดแล้วแต่ว่ามันรกนะอะไร
เออกลัวไฟช็อตเลย
นั่นเลย
อุ้ย
ก็เอา
อืม
เดี๋ยวจะเปิดให้ เดี๋ยวเชิญมาเลยจะเชิญ จะได้ ออกไปเลยนี่เดี๋ยวลอยโอ้ได้มัน
พี่พาเขาไปเรื่องคือ
มีอะไรเนี่ย
พา
เอาเลยหนุ่มดึงไปเลยนี่เพราะว่าขี้เกียจถอดรองเท้า นั่นแหละ
อืม
ไปตอนนั้นก็ไปก้มกราบพระนั่นแหละเนี่ยมีองค์เห็นไหมของอะไรที่ว่า กราบนี่ถวายนะว่ะเอาไปไว้บนบ้านญาติให้หน่อยครับโอเค
อ่า ไม่รู้
นั่นไม่เป็นไรแล้วอันนั้นยัง อันนั้นคือมันจะแข็งลงมากัน อันนั้นเดี๋ยวถ้าอันนี้เอาไปเลย ถ้าเรามาจาก ตลาดไทยอยู่นั่น
ขนลุกหมดตัวเลย
นะ
ขนลุกหมดตัวเลย
นั่นแหละ
ฮะ
มีเจ้าเนื้อมาชอบมาหารู้มันแต่มานี่
อืม
ต้องดูวันพุธลุงด้วยทั้งนั้น มาชอบมาขึ้น
อืม
แต่ไม่ได้ขึ้นมา100 คนที่ไม่ได้ขึ้นมาจากคนตรงนี้นะ
อืมแล้วรูปย่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมองค์เล็กอยู่ตรงนั้นเห็นไหมอยู่ระหว่างกลางน่ะเห็นไหมมีหลายคนนะลูก นางลงเนื้อนางอะไรนั่นแหละเรียกไปเนี่ยนั่นแหละตรงๆไปนั่นแหละมีรูปยาก
โอ้ผมไม่กล้าครับพี่คว้าเข้ามาด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
เป็นรูปปั้นนะ
คนเขารู้เขาอะไรเขา โอ้ยมาดูนี่เขาโอเคเลยแหละประเภทว่าอะไรอะไรอยู่นี่หมด
กู ขนลุกหมดแล้วตอนนี้ อ๋อ
นี่แหละที่ว่าเห็นเนี่ยแล้ว
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะนี่
ขึ้นมาดูตลาดนี่แหละเขาเทียบเขามุงเขาอะไรว่ามันเป็น ที่ได้มาดูมาอะไร
ครับนี่คือ ยุคสมัยเก่าๆเลยใช่ไหม
ใช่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 
นี่คือการมุงแบบเก่าเลย
มีนั่นเลยเนี่ย
ครับ
มุงเหนือกายาเดี๋ยวว่ามี
อืมเป็นบุญมากๆเลย
งานยากเนี่ยเขาจะขอมาอีกทีหนึ่งขึ้นเนี่ยใครที่เรามาไกลๆเขาจะขอขึ้นเลยแหละเขาเคยรู้เคยอะไรเลยเขาจะขอขึ้นเลยแหละ ใช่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 เนี่ยเป็นบ้านของยาเคยอยู่แบบนี้เขาทำมาเนี่ยมีหลังนี่หลังแรกหลังที่ว่านั่นเลยมียาอยู่
อืม
เหนียว